พอเราอายุมากขึ้นนะคะความสูงมันจะลดลงเป็นสัญญาณของการมีภาวะกระดูกเสื่อมไหมคะ
ส่วนใหญ่มักจะเจอในคนสัก ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปแล้วนะฮะก็คือกระดูกส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับกระดูกสันหลังนะฮะเพราะมันเป็นตัวโค้งแนวของเราแล้วกันอันนี้ต้องส่วนใหญ่มักจะถึงระดับที่เรียกว่าพรุนเลยก็คือกระดูกสันหลังเนี่ยมันบี้ลงนะครับพอเวลาบี้ลงเนี่ยความสูงมันก็จะลดลงมาประมาณหนึ่งแล้วบางคนก็จะตัวโค้งมากขึ้นประมาณหนึ่งอันนี้เป็นเป็นสัญญาณได้เลยมันมีเกณฑ์ในการวัดด้วยนะฮะว่าเมื่อไหร่ควรจะตรวจมวลกระดูกอ่ะน่าจะสี่เซนในช่วงหกเดือนมั้งประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่ามันลดลงตรงนี้ไปตรวจได้เลยน่าจะมีกระดูกพรุนละ
อืม โอ้เมื่อกี้คุณหมอบอกว่ามันจะค่อยๆทับบี้ลงมา
คือเรื่องของความเสื่อมของกระดูกสันหลังเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากไอ้ตัวหมอนรองก่อนนะกระดูกสันหลังมันก็จะเป็นข้อเนาะข้อเราก็จะแบบเหมือนมีแผ่นยางบางๆส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากไอ้ตัวหมอนรองกระดูกมันเริ่มบางก่อนจริงๆหมอนรองกระดูกพอมันเริ่มบี้ลงไปเนี่ยความสูงเราจะลดลงประมาณนึงแหละแต่ไอ้หมอนรองนี่ความสูงมันไม่ได้มากตัวข้อกระดูกเนี่ยหนาอยู่สมมุติว่าพอเราอายุมากขึ้นเนื้อกระดูกมันไม่ค่อยดีละเหล็กมันกร่อนไปหมดละไปโดนแรงกระแทกตกลงนิดหน่อยกระดูกมันบี้ลงมาละมันก็จะยุบลงความสูงเราก็จะลดลง
อา อา ค่ะ